เกมนี้ไม่เหมาะกับบุคคลอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับ Legend ใช่ไหม Legend ไหม Legend Perseus นะฮะ กับตำนานแห่ง Perseus นะครับ วันนี้ ผมหมุนไปเลย เพราะว่ามือลั่นนะฮะ แต่ก็แตกมาเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน มือลั่น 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 มือลั่นไปเอง มือลั่นหรือเมลอน <laughs> ช่วงนี้เพลงเมลอนดังนะฮะ ไปที่ไหนก็แบบฟังแล้วติดหูอยู่ตลอดเวลาเลย อุ้ย คูณเจ็ดมาแต่ไม่ลงให้ สำหรับเกมอ่า Perseus นี้นะครับ เกม Perseus เนี่ย ถ้ามีตัวใหญ่สังเกตฮะ ถ้ามีตัวใหญ่เห็นโอ่งตัวใหญ่ไหม โอ่งตัวใหญ่คือสองแถว ถ้ามันออกหนึ่งอันก็คือจะรวมแถวอยู่เลยนะฮะ คูณสิบสอง ห้าสิบคูณสิบสองเท่าไหร่ อุ้ย อ้าว ห้าสิบเอ็ด อ๋อไม่คูณให้ อ๋อคูณน้อยไปละ คือถ้าโอ่งอ่ะมันลงอ่ะ มันก็จะได้ มันก็จะได้เยอะหน่อย แต่ถ้าโอ่ง โอ่งหรือเปล่าที่เยอะ ใช่โอ่งปะ หรือไม่ใช่โอ่ง เพกาซัสเหรอ หรือว่าคาเคน ไอ้นั่นคาเคนแน่เลย คิว โอ้ย ต้องสเต็ปเทพแล้วอย่างเงี้ย ต้องเทอร์โบกันอีกแล้ว เห็นไหมถ้า เอ ตัวใหญ่อ่ะ มัน มันจะเป็นสองแถว คิว คูณสี่ อุ้ย ถ้ามันซ้ำอีกดอกนะ มันจะคูณซ้ำอีก อุ้ย อะไรก็ได้มาก่อนมา เออ เออ สวยงาม สามสิบห้า ไม่แย่นะ ไม่แย่ free spin กี่ตัวเนี่ย น่าจะสี่ตัวครับ เพราะสามตัวลงมาแล้วไม่ มันไม่ขึ้นเลย โอเค แถวแรก เออ สั่งได้ดั่งใจ เสียดายอ่ะ เจมาคูณสี่อยู่ตรงนั้น โอ้โห คูณสิบ อะไรไถ เออ สิบเก้าเก้า โอ้ย นี่ขนาดข้างนอกนะ ข้างนอก ข้างนอกออกมาเก้าร้อย เย็ดเค ของแท้ว่ะ หู ข้างนอกไหลข้างนอกอ่ะ ไม่เคยเห็นไหลข้างนอกเบอร์นี้เลย เบอร์ใหญ่มาก สุดจริง เอาเรื่อง ปกติข้างนอกนี่ไม่ได้ขนาดนี้เนี่ย หูย ยอม ยอมจริง ยอมจริง โอ้ย โอ้โห คูณสิบเอ็ด อะไรก็ได้มาก่อน โอ้โห ม้า โอ้โห เพกาซัส โหหมาเสียดายมาก เออ scatter เปล่า scatter เปล่าเพื่อนอยากเห็น scatter เอ้ย อยากเห็น free spin อะ มาไหม หมูไม่มา เอแถวอืม เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ <laughs> โอ้แต่เป็นดอกเมื่อกี้สวยงามมากเลยนะครับ จะเข้าก็เข้าไป ลีลาอีกแล้ว หลอกให้ดีใจ ไม่เข้าเฉย อุ้ยคิวคูณห้า โอ้ยหม้อ หน้ากากน่าจะแพงอยู่นะหน้ากากดาบโล่เลยนะ เห็นหลักๆก็ลงแต่ คิว เจ เค หม้ออย่างเงี้ยโอ้ เออดีกว่าไม่ได้นะเอาอุ้ยซ้ำอีกดอกไหมไม่ซ้ำ สี่ห้า ได้อยู่ได้อยู่ ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ก็ได้อยู่ ได้นิดได้หน่อยถือว่าน้อยแต่เปิดหัวมาเมื่อกี้สวยมากเลย หลังๆเริ่มแผ่วแล้วเครื่องไม่แรง เครื่องดีเซลอย่างเงี้ยแหละ ดีเซล <laughs> เครื่องเบนซิน แรงหัวท้ายไม่แรงเนี่ย แผ่วเครื่องแผ่ว เจ็ดสิบหก เออก็มาอยู่ เอ้ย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 เราวัยรุ่นเทอร์โบอยู่แล้ว โอ้โหไม่ต่อจะได้คูณสิบเจ็ดอ่ะ คูณสิบเจ็ดถ้าลงอีกสักดอกนะ คูณสี่โอ้โหหน้ากากทอง เสียของจริง เสียของมาก น่าแบบ น่าด่านะ <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นเกมนี้นะฮะ <coughs> ส่วนใหญ่เกมนี้จะไม่ค่อยอยู่ข้างบนนะไม่ว่าจะไปอยู่ที่แบบ เว็บไหนอ่ะ จะไม่ค่อยขึ้นข้างบนเพราะไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ส่วนใหญ่อยู่ข้างล่าง ก็ลองไปหาเล่นกันดูนะครับกับ Legend Perseus นะฮะ Legend of Perseus กับตำนานแห่ง Perseus นะฮะเหมือนว่าจะมีภาคสองแล้วนะ ภาคสองเนี่ยน่าจะล่าเมดูซ่าหรือเปล่า แต่ เหมือนผมเคยแบบเข้าไป test test รออยู่ แต่มันไม่ได้อะมันเล่นยากมากกว่าจะเข้าฟรีกว่าจะ ปราบเมดูซ่าได้โอ้โหโคตรยากเหมือนกัน ก็เลยเล่นตัวแรกก่อนเพราะตัวแรกดูทรงแล้วน่าจะไปไปได้ง่ายกว่า ไปภาคสองเลยดูกินยากกินยากไปหน่อย เจ คิวเจโอ้ไม่ลงอีกดอกเดียว คูณสามแต่มันคูณตลอดเลยเนาะแล้วให้ให้เยอะด้วย คูณตลอดเวลาเลยคูณสี่คูณห้าคูณสี่คูณห้าเนี่ยโอ้ยสี่ ห้าบาท คูณสี่แล้วเห็นไหม ถ้ามันแตกก็คือแบบคูณอะ ถ้าตัวใหญ่โอ้คูณสิบ โอ้ยี่สิบคูณสิบอะไรก็โอ้ไม่ต่อให้ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันจะคูณคูณตลอดแหละถ้าลงอะ ไหไหเอ้ยสวย คูณเก้าโอ้โห ถ้าแบบไหลสักสี่ไหลสักสี่กำลังดีเลย โอ้ไม่ต่อคูณแปดแล้วน่ะ เจ๊แถวสองเอ้ยแถวสามนี่แถวสองเลยล่ะ อือหือคูณสิบดูดิคูณสิบ ดูเดี๋ยว ดูดิทุกคนดูดิ คูณสิบอะ แต่ไม่ต่อให้เลย โอ้โหดีที่ดูที่ไม่มีคูณดิ โอ้โหยี่สิบกว่า คูณห้าไหอันแรกโอ้โหไม่ลงอ่ะ ลงวะ มามาเปล่าเมดูซ่า เออ จะมาก็มาอยากเห็นแล้วเนี่ย free spin ข้างในเป็นไง โอ้โหคูณเท่าไหร่นะสิบ แปด เออโอ้โหมันน้อยถูกไป เจคูณเท่าไหร่เออคูณซ้ำอีกคูณเจ็ดอือหือ ถ้ามันไหลสักสามสี่ดอกอะผมว่า เอาเรื่อง อันนี้มันน้อยไปหน่อยไหลสองสองที่ ถ้าไหลสักสี่โอ้โหกำลังดี เออสามแล้วอีกดอกหนึ่งสี่เค เออแต่ไม่คูณเลย <laughs> สังเกตดูนะ ถ้าคูณอ่ะมันจะคูณแบบ คูณแต่ไม่แต่ไม่ไหลถ้าไหลจะไม่คูณ ผมสังเกตดูเหมือนกัน โอ้โหคูณสิบ โอ้โหห้าสิบตังค์ เออ สามเจ็ดก็ ก็ไม่แย่ มาอีก <laughs> เอ อุ้ยคอแห้ง มันยังดีนะที่แบบมี ระบบหมุน ระบบออโต้อย่างเงี้ยระวังก้อนโต ทำมาคลิกคลิกในมือหงิกกันพอดี เท่าไหร่วะนะ สามร้อยได้ไหม สามร้อยได้ไหมอุ้ยเกิน เกิน เฮ้ยของแท้ ข้างนอกด้วยนะ ไม่ใช่แบบ เข้าฟรีด้วยเนี่ย ห้าเจ็ดหกไม่ ตอนเปิดหัวมันก็เก้าร้อยแล้วอะ ตอนนี้แค่ห้าเจ็ดหก พันกว่าแล้วตอนเนี้ย เอาอุ้ยขาเคนป่ะโอ้โหไม่ต่อ อยากเห็น free spin นะเป้าหมายเราดู free spin ดีกว่า เอ คิวมาอีกสวย โอ้โหสิบแปด ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่คูณเยอะเหมือนกันนะครับลงทุกดอกนี่แบบ คูณลงทุกอันเหมือนกัน คิวโอ้ยสวยงาม เอลงอีก คิวแถวสองเออสั่งได้ดังใจ ซ้ำเออมันต้องอย่างนี้ ตามคำเรียกร้องสั่งมาได้หนึ่งหนึ่งแปดจุดห้าศูนย์ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เอยเอมาคิวแถวสอง อุ้ยวายมาซ้ำอย่างนี้ดิเอแถวหนึ่งโอ้โห ห้าสี่หกสิบเอ็ด ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ สำหรับใครนะครับที่สนใจเกมที่แบบสไตล์แบบคูณแบบนี้นะ คูณหนักๆคูณแบบแน่นๆอย่างเงี้ยชอบแบบ คูณคูณคูณอ่ะแบบมีคูณตลอด ไม่ว่าจะเป็น ข้างนอกหรือข้างใน แนะนำเกมนี้ได้เลยนะ แนะนำผมแนะนำเกมนี้เลยนะฮะ Legend of Perseus นะ ผมว่ามันมันเล่นได้เรื่อยๆอ่ะ มันมันไหลดีมันไหลดีไม่ค่อยเบื่อ บางเกมแบบโอ้โห หมุนแบบยี่สิบทีไม่เข้าสักที แต่นี่หมุนแบบไม่เยอะนะ ไม่เกินห้าผมว่าไม่เกินห้าก็เข้า ก็เข้าทีก็ไม่ให้ไม่น้อยเหมือนกัน เวลาคูณก็โอ้โห เอาเรื่องอยู่ เนี่ยรอดู free spin เหมือนกันครับไม่รู้เข้าป่ะ อยากเห็น free spin ถ้าไม่เข้าก็ ช่างมันเนาะ ขี้เกียจเหมือนกัน เริ่มง่วง <laughs> วายโอ้โหวายสองตัวไม่ได้ใช้ อยากเจอ free spin จังเลย scatter ลงหน่อยสิครับ โอ้ไม่ลงให้เลย scatter ไม่เห็นเลยนะเนี่ยไม่เห็นตั้งนานละ scatter ไม่เห็นสักตัวเลย สองบาท มาละพูดถึงก็มาเลย สามตัวสี่ตัวก็ลงให้ครบสี่ตัวสิเพื่อน ลงน้อยลงน้อย อยากเจอ free spin เออ เออมันอย่างงี้ดิ หูจี๊ดใส่ด้วยจี๊ดใส่หน้าแม่งด้วย สิบหมุนสิบหมุน ดูดิให้เท่าไหร่ ดูกันหน่อยดูกันหน่อย โอ้โหหม้อมาเลยดอกแรก โอ้วายวายสามตัวเป็นแถวอะ คูณคูณเจ็ดอยู่อ๋อคูณล็อกนี่ว่า อะไรก็ได้มาก่อนเออเจแถวหนึ่งอือหือ คูณสิบ ก็ถือว่า สวยอยู่ ให้ไหมเนี่ยให้ไหมเนี่ย คูณเท่าไหร่นะ คูณยี่สิบสามอุ้ย ให้ทำไมอีกสักดอกอ่ะ มาอีกสักดอกนี่คูณยี่สิบสามเลยนะ ตัวแพงด้วย คาเคนอะ คาเคนตัวแพง หม้อโอ้โห โอ้โห มาก่อนมาก่อนมาก่อนอย่าเพิ่งทิ้งกันคิวเออสี่หกอะไรก็ได้มาก่อน โอ้เชทำไมให้น้อยจังอะคูณตั้งเยอะคูณสามสิบเอ็ดแล้วเนี่ย เออ เออต้องอย่างนี้ดิ โอ้โห ไม่ต่ออีกหน่อยวะ อืมเมื่อกี้ยังสวยเลยนะสองเจ็ดเก้าก็ถือว่าโอเคอะ สำหรับผมโอเคละ ถือว่าได้เห็น free spin ข้างในแล้ว สำหรับใครนะครับใครที่สนใจ เกมที่คูณเยอะๆผมแนะนำเลย Legend of Perseus นะฮะวันนี้ได้เห็น free spin ละ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะฮะอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยครับเจอคลิปหน้าครับผม